โอเคพี่โจมาเลย เอายามาไม้เออยามายาวางนี่ เข็นชั้นเหล็กมาเลยชั้นเหล็กมีไว้ใช้หน่อยเอาไว้ทำไมอะ
คิดดูก็ได้
ไปเข็นชั้นเหล็กมา จะได้เกิดนิสัยในการใช้ชั้นทำงานเอามา เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กเอาชั้นมาโจต่อสาย เอามาไว้เนี่ยมาไว้เนี่ย เราดูรอยแล้วเนาะรอยเยอะเนาะเดี๋ยวเราให้พี่โจลองทำ มีสองเบอร์มีสองเบอร์เรากดเบาๆอันนี้เบอร์อะไรนี่เบอร์แรงแล้วก็อันนี้ แค่นี้ ค่อยๆกดเบาๆ อ่ะพี่โจมาให้เขาลองก่อนให้เขาจับลองวันละต่อลมเนี่ย ถ้ากดแรงมันก็แรงอ่ะเพราะมันเป็น speed วาล์วลมอยู่ข้างในกดค่อยๆช่างจะต้องมีความชำนาญด้วย จริงๆแล้วโปรแกรมนี้เคลือบสีนะเจ็ดร้อยนะถ้ารถใหญ่ เราจะเทนาโนใส่ที่หัวขัดฟองน้ำดำเนี่ยหัวเคลือบเนี่ย แล้วก็สครับทั้งคันเลยแต่อันนี้ผมจะลบรอยเส้นให้ดูเป็นความรู้
โปรแกรมอะไรครับพี่
ชโลมห้าร้อย เจ็ดร้อย ใช้มือก็ได้ใช้เครื่องก็ได้เดี๋ยวจะใช้เครื่องให้ดูแต่นี่ไม่เกี่ยวนะนี่ขัดให้ดูเฉยๆว่าเออมันสามารถจะแก้ไขยังไงวิธีการเรียนรู้แก้รอยเนี่ยมันมีเคสพอดี
เดี๋ยวนี้ทำทำได้สุด
เนี่ยง่ายมากเลยจริงๆไม่มีนะรอยนี้เกิดขึ้นจากน้องเราไม่รู้เรื่อง นะเป็นบทเรียนเลย แล้วเวลาผ้าเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้มั่วขาดประสบการณ์จบเลยงั้นเราเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยสองคนเนี้ยนี่เขามีเด็กเคยทำ
น้องมาแล้ว
ขาใช่
อันเนี้ยไม้กระดาวทำ
ว่าขาใช่ไหม
เพราะเวลาที่
มันขาใช่รู้จักสนามเป็นจ่ายเหรอ
ผมเดาว่าเป็นผ้าสีน้ำเงินที่เขาเช็ดล้อแม็กเห็นไหมตรงประตูเออมันมียางมะตอยมีทราย
แต่ละมัวบ้าแท้เหรอ
ต่อให้ล้างไงก็ไม่เกลี้ยงมันมียางมะตอยยางมะตอยเวลามันร้อนมันจะนิ่มนะเราฉีดน้ำยาไปมันละลายเช็ด
มา
แต่เมื่อมันเย็นมันจะแข็งอยู่ในเนื้อผ้านั่นแหละยางมะตอยอ่ะ
มาขาดพักเลย
เราก็ลูบถูแล้วเป็นรอยหมดเลยครับเนี่ยเป็นรอยจากผ้า
เรา เราบ้าแท้เหรอ
ผ้านี่เป็นตัวไฮไลท์เลยแหละถ้าเกิดเราขัดแทบตายเนี่ยสองสามชั่วโมงนะตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่ก่อนเที่ยง ตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ย เคลือบจนสวยแล้วนะสุดท้ายมีคนคนหนึ่งไม่รู้เรื่องเอาผ้าไปลูบฝุ่นนะแต่ในผ้านั้นมันสกปรกจบเลย อะไรที่ทำมาสามสี่ชั่วโมงจบ จบเลยมันจะแก้ยากด้วยเพราะแลกเกอร์มันเคลียร์มันบริสุทธิ์อยู่มันเพิ่งจะ มีการขัดเคลียร์พัดไปอ่ะ ทำไมนะ ช่างต้องวินิจฉัยบอกไม่ได้ผมตอบไม่ได้ช่างต้องรู้ว่ามันลึกไม่ลึกอย่างนี้ทำให้ดูว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวจะให้ดู
นี่แสดงว่ากดนี้ใช้น้ำหนักเหมือนกันนะฮะ
เออช่างต้องเป็น อันนี้เลือกไฟต้องเลือกให้เป็นนะอย่างเงี้ยใกล้ๆยังไงก็ไม่ร้อนเอามือจับได้ เพราะมันเป็น แอล อี ดี ถ้าไปซื้อหลอดไฮโดรเจนหรือสปอตไลท์
โอ้โหสุก
นะ
สุกเลยอะยืน
ตาย
ฝันขึ้นเลย
ดังนั้นเลือกซื้อไฟก็ต้องรู้ด้วย อย่าไปเชื่อแม่ค้ามากเลยใช้ได้ใช้ได้มันไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราใช้อะไร นี่ผมมั่นใจแกเพราะผมพาแกไปทำมาหลายหลายงานหลายอีเวนต์แล้ว แก้รอยกันโอ้ไปทำกัน วันนั้น Honda City Honda City ไม้มันตกจากสิบล้อแล้วมันก็พอมันตกแล้วมันก็พลิกมาหน้ารถอ่ะ คือมันหล่นไปสิบล้อตกแล้วมันก็ม้วนหลังอ่ะ พอม้วนหลังจังหวะที่ตกหน้ารถ Honda City วิ่งไปเป็นร้อยอ่ะมันก็ครูดไฟอ่ะแล้วก็ฝาโปร่งแล้วก็กระจกแล้วก็เสาอากาศขาดไปเลยความแรงของมัน มาให้ผมกับพี่โจทำแก้หมดเลยอู่สวยเลยดูไม่ออกเลยพี่โจ
ไปไป แล้วไม่บุบเลยเหรอ
ไม่บุบมัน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 เฉือนเฉยๆมันเฉือนไฟเฉือน ไอ้ไอ้ยางนี่หลุดหมดเลยเนี่ย
เท้าอะไรเนี่ย
กระจกนี่เป็นรอยเป็นรอยเส้นขึ้นไปเสาอากาศขาดไปเลย หลังคาเป็นรอยยาวไปเลยมันเหมือนมันมันลูดตามอากาศรถที่ม้วนไปพอดีอ่ะมันลูดไปเลยมันตัดทุกอย่างที่มันตัดได้ก่อนไม่อัดอ่ะ ผมมานั่งทำกันสามชั่วโมง แค่ลบรอยเส้น
แล้วอย่างนั้นคิดใช้ทีเท่าไหร่อะครับ
ก็เราคิดงดแต่ก่อนนี้ไซส์มันซิตี้ไซส์ เอ็ม พันแปดก็ลบรอยคันหนึ่งก็สองพันแปด
อ๋อยังไงก็ต้องมีเจ็ดขั้นตอน
ต้องมีเจ็ดขั้นตอน ลูกค้าเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ต้องรู้ว่าเออต้องมีอะไรก็ต้องทำใจไว้แล้วรอย
โอ้แต่ถ้าเป็นผมสองพันแปดแล้วลบได้ออกไปอย่างนั้นแล้วบอกว่าดูไม่รู้นี่ผมก็ทำ
สวยมากไม่ต้องไปทำสีใหม่ไม่ต้องไปเคาะไม่ต้องไปพ่นไม่ต้องไม่ได้สีห่วยๆสีโรงงานยังคงอยู่
อืม
แลกเกอร์โรงงานอยู่
ก็นั่นไงถึงบอกว่าถ้าสองพันแปดผมก็ยอมทำ
สวยมาก โหแต่กว่าจะปิดการขายได้ลูกมาแล้วก็โทรแม่มามาโอ้ยมา เขาไม่เขาไม่เคยทำอ่ะรถใหม่อ่ะไฟแดงเอง ไม่มั่นใจ
เราคิดว่ายังไงก็ต้องทำสี
โอ้แล้วไม่ได้สีเดิมด้วยครับขอโทษสีฮอนด้า ส่งไปบางทีบางศูนย์ก็ส่งให้ซัพพลายเออร์ด้วยอู่ไม่ได้ทำเองไม่ได้ซ่อมห้าง ไม่มีห้องอบ
เนี่ยมันหมุนนะ เออว่ะหมุน แต่มันไม่หมุนเลยครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย
หมุนนะหมุน
โมโม นี่ก็
รอยเส้นดีขึ้นไหมครับยังมีลึกอยู่เป็นเป็นริ้วๆใช่ไหมอ่าพี่โจต้องแก้ละ
เนี่ยเหลืออยู่ตรงนี้
แต่ยาเหลืองยาขาวแล้วก็ฉีดน้ำนิดนึง ทีนี้รู้ยังว่ารถสีดำแล้วเคลือบแก้วด้วยแล้วน้องที่ไม่มีคือคือ skill อะ professional ไม่เป็นมืออาชีพแล้วไปถูจบเลย
ยาขาวมันรู้ปกันนะนี่ปุ่นนี่ยาเนี่ย
เพราะรถผมไม่เป็นรถผมมันตลอด
ไอ้กว่าใส่กัน
ซึ่งทำมันก่อนเอง
เฮ้ยว่าเต้
ผมรู้เลยเนี่ยต้องเกิดจากสองคนวันนี้
โอเคค่ะ
เพราะว่าเขาไปเอาผ้าเช็ด
โอ้ลู
ผมรู้เลย นั้นในเรื่องที่แบบเขาไม่รู้เนี่ย
เออว่าใส่บ่
เนี่ยโซนคนเข้าใหม่ในจบเลย
เออจะบ่
เฮ้ยไม่รู้โอ้โหแล้วผ้าอะไรไปเช็ดมั่วเนี่ยโอ้ปวดหัว
โอ้ พี่เมื่อกี้มันมี สีขาวขาวตะปน
อยู่ในชั้นไง
เออ
เนี่ยอยู่ในชั้นน่ะ
เยอะเลย
ดูได้จะรู้ไหมเออ
เออปกไปละพงตัวแล้วเออ
กระปุกเล็กๆอ่ะ เออ
那就
อันนี้พี่โจจะใช้คัตรีมูเวอร์สองศูนย์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าลบรอยเส้น compound นะฮะ
ไม่พาบอก
เพื่อจะลบรอยเส้น ไม่งั้นมันไม่หายพี่โจลองเมื่อกี้ยาเหลืองใช่ไหมพี่โจ
ครับ
เขาลองยาเหลืองก่อนตัวอ่อนแต่แล้วมันไม่ดีขึ้นดีขึ้นแค่มันแต่เส้นไม่หายก็จะใช้ตัวที่ compound
ยัง โอเค
เป็นผงขัดขึ้นมาแล้ว ใช้ตัวยาขาวสองศูนย์หนึ่งนะช่วย ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับโปรแกรมเคลือบสีห้าร้อยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเคลือบห้าร้อยเนี่ยจะอธิบายจะใช้ใบนู้น ถ้าเราจะใช้เครื่องแบบนี้ อันนี้เคลือบฟิล์มครับฟิล์ม เอ่อจะเห็นว่าพี่โจใช้ speed ที่ low ต่ำลงไม่กล้าฝนเพราะว่ายาหยาบมันแรง แล้วก็ใบขนแกะเนี่ยจะมีความร้อนแล้วก็แรงในการ แก้รอย clear cut ถ้าพี่โจไปขัดแรงเนี่ยอาจจะแทนที่จะหายเนี่ยแต่ไปสร้างรอยขาวมากขึ้น เนี่ยก็จะใช้รอบต่ำลง เอายาไปสมานเส้นเนี่ยบางทีใช้รอบขัดสูงๆไม่หายนะต้องใช้รอบที่ต่ำเหมือนให้เม็ดทรายไปเม็ดบีบเม็ด compound ไปทำหน้าที่บี้ clear cut เส้นให้มันหายขึ้น ยิ่งไปทำร้อนมันยิ่งแลกเกอร์ร้อนยิ่งเป็นเส้นมัวหมดเลยตอนนี้ นี่มันเป็นสารและสี อันนี้รู้ยังว่าทำไมเทรนเนอร์ต้องบอกให้สร้างนักขัดไว้หลายๆคนในร้าน
แล้ว 老板好有
ขัดไว้สามสิบคนนะถ้าเรามีแปดคนนะต้องครึ่งหนึ่ง
那看到的老样嘛，
บางทีลาบวชแต่งงานพักร้อน
那你们帮我，
อัลเลาะห์
那你们帮我，
ทำบุญอะไรอุ้มบางทีมีหลายเหตุการณ์
那你现在说
ไม่คาดคิด
不要么？
หรือมีงานมอเตอร์โชว์มีห้างที่เราต้องไปอีเวนต์เอารถโชว์เราก็สามารถที่จะมีคนอยู่ที่ร้านด้วยสองคนคอยให้
我我
ช่วยเหลืออย่างเงี้ย
就是要
สร้างให้มีสักสี่คนมีแปดก็เป็นเลยสี่คนอ่ะปั้นดาวเลยปั้นดินเป็นดาวเลยในร้านจบเบอร์เขา
要那那个，那咱你来呢？过来老爷讲是，他老是那忙的忙的。
เออผู้หญิงก็ทำไปง่ายไม่ยากหรอก
你那，
ต้องต้องดูด้วย
你们还有个在家里面。对，啊，你到哪里？跟你说那个。
พี่โชว์สี่ครึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะ ลงนาโนให้เขาดูแล้วก็ค่อยเรามาแก้กันทีหลังก็ได้มันช้าแล้ว เดี๋ยวให้เขาดูว่ามันดีขึ้นก็ลงนาโนเลยแล้วก็ไปเป่าลมเช็ดนาโนแล้วลง long life เราจะได้เช็ด long life ตอนห้าโมงสิบห้าพอดี
你看吧，
อืมดีขึ้นนะยาขาวเข้ามาเป็นฮีโร่ของเรา
那妈你摆我背呢，摆摆摆摆拉了的。
เข้าใจยังครับ งั้นเราจะไม่ขึ้นถึงระดับสีฟ้าสีฟ้านี่ต้องเป็นช่างที่มีมืออาชีพเท่านั้น เพราะว่าแรงอำนาจการทำลายเส้นจะสูงกว่า สีขาวนี่ถือว่าเป็นตัว medium แล้วกลางๆได้หมดเลย
啊，帮货帮货妞，啊来拉妞，啊帮过来拉，呃，这这这。
ดีขึ้นไหมครับลายเส้น
哎，把胡椒把那他人的。
นี่ระดับแบบนี้เนี่ย ไม่แรงเล่นได้ช้ากว่านี้ ต้องใส่ยาขาวเยอะกว่านี้ ช่างก็ต้องรู้ด้วยกฎมันกฎ มันแรง
มันขึ้นเยอะ
พี่โจเดี๋ยวเคลือบทั้งคันเลยเปลี่ยนใบเป็นฟองน้ำนะครับนาโน พี่โจนาโนนี่นะครับพี่โจ
ครับครับครับ
หน้ารถหน้ารถหน้ารถ เดี๋ยวเราถอยพื้นที่ให้พี่โจนิดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขัดให้เราดูรอบคันยืนไกลนิดนึง